นั่น
ต่อเด้อ
นั่น
ขนุนห่วงน้อง
ว้า
เดี๋ยวล้มล้มมีล้มล้มมีอยู่ก็ไม่มานั่งมานั่งนี่
หยุด
แหม
ก็ได้ไปนั่งตากแดด
ไหนมาดมดูดิหัวเน่าไหม
เออ
ไปไกลๆไปไกลๆไม่
ป้านัท ป้านัทไม่เอาแล้ว
อืมอืม
รัก
นั่น
ป้านัทไม่เอาแล้วมาดมหัวดูซิเน่า
บอบอบอไม่รัก
อืม
ไหม
เออเออ
นั่น
ห่วงน้อง
โอ้ย
โอ้
เป็นเอื้อยนอนนำกัน คือบ่
เออ
สอง
หืม
มันตัวมันตัวเล็กกว่าโค้กหน่อยเดียวเอง
ตัวเพิ่นไหม มานอนด้วยกันบ่
อื
กะว่าจะเอาไปนอนด้วยกันปุ๊บ
ม
อืม
ตื่น
โอ้
อืม
เล่นกันเฉย
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามหน่อย ชื่อโนอาใช่ไหมเราอ่ะ
อืม
เฮ้ยหูไม่เท่าเท่าโคกเด้
หูโคกใหญ่กว่าว่ะหรือ
อืม
อืมใหญ่กว่า
เล็กกว่า
เอาไปเทียบมันเลย
ไอ้นั่นหนักหู
แต่จูนี่เท่ากัน
นั่น
เดี๋ยวก่อนเออเนี่ยเท่ากัน
อืม
จริงเหรอ
อืมอืมเท่ากัน
โอ้โห
นี่ไปเล่นกับพี่โคกเด้อไปกกอก
บ่าวเบียร์ สุดยอดเลย
เอาไอ้
เนี่ยน้องกำลังจะไปเนี่ย ไปด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกกอกไปหาโคกเด้อ
อืม
อืม
นะนะเอาจับทิ้งมา
อะไร
อะไรนะ
ติดมาบอก
อ่าจัดการ
นี่นะ
ต้องไฟต้องไฟลน
เลย จัดการเลย
อืมกินเด้อ
ต้องไฟอ่ะ
เข้าใจบ่หูอ่ะ
อืม
ชื่ออะไร
อืม
ชื่อโนอาใช่ไหมหวัดดีเป็นยัง
อืม
กี่เดือนนะเจ้าหวัดดีเป็นยัง
เกิดวันที่แปดธันวา
อุ้ยอ่ะ แปดธันวากี่เดือน
อืม เดือนสองเดือน
สองเดือนเท่าโคกดิ
เดือนกว่ายังไม่สอง
อืมเดือนกว่า
เดือนกว่า
อืม
วันที่แปด
หวัดดี
แปดธันวาเนาะมันนี่กับวันที่
แปลมาจากไหน
ยี่ ยี่
หืม
แปลมาจากไหน
ยี่สิบห้า
ภูพาน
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 ภูพาน เจ้ามาจากเทือกเขาภูพานเลยบอกเจ้ามาไกลจริงเนาะฮะสวัสดีครับก่อนเร็วๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้แม่เรียกตั้งนานไม่มาพี่นัดมาปุ๊บมา
อืม
อืม
เรียกขึ้นรถเออไม่มา
อิจฉา มามามา
อืมอืมอืม
ขนุนมา
เห็นเห็น
ถึงเอาบ่บ่ให้กินดอกมาหวัดดีเป็นยัง
อ่าใจร้ายให้หนูกินน้อยมานี่นี่
เร็ว
อืม
โนอามาโนอามา
เขาห่วงน้องเขาเด้อ
เออหวง
โนอาโนนะโนอามา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
น้องน้องเขาน่ารักเขา
เออโนอามา
เนี่ยนะ
อืม
สวัสดีครับ โอ้ยน้ำหกน้ำหกน้ำหกจะไปไหนเราอ่ะ
ดูแลมันนะ
เราจะไปไหน
น่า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 ห่วงน้องนะน่า
บอ อ่ะอ่ะให้กิน
น่านน่านน่าน
อ่ะอ่ะฟันนกผู
กินไม่ได้
ได้ไม่ได้กินแล้ว
ของหวานมันกินแล้วมันจะดุ
ฮะให้มันดู
อืม
หนูไม่อยากให้มันดุไม่เอา
ไปเลย ได้ปะ
อืม
กินของหวานไม่ได้
โอ้โห
เดี๋ยวเขาดุ
อืม
อันเดียวบอกแม่นาที่เสี้ยวเดียวเนี่ย
เออ
เออ น้องไม่ดุหรอกดุแล้วก็รู้
อืม
ไปละน้อง
เองนะ รักน้อง
ไปละไป
เอา
โอ้
ละไปละ
ลากแล้ว
น้ำน้
ไปละไปละ
เอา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 
เอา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 
อยากเล่นดิน
ติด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 มันติดอาฉี
เซ็ต ไปเล่นกับโค้กไหมไปเล่นกับโค้ก
มันต้องไปเล่นกับโค้กถ้าสามตัวไปอยู่ด้วยกันสี่ตัว
อ่า
เบียร์เบียร์คิดสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ทำอะไรกินวันนี้พี่นัท
อืม
ฮะ
อืม
ทำอะไรกินวันนี้
มีตำส้มตำของเจ้านั่นแหละตำมาแล้วก็
ไปไหนกันมา
ไปสกลนคร
ตำปู
เอา
งั้นเอาแกงหอยไปด้วยปะ
พา
นึกว่าตั้งนึกว่าลงมานี่โดยตรง
เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกัน
ไป
ไปพาไปซื้อ
เอาบอกมี่ไปปอกด้วย
อ๋อ
ไปซื้อไปซื้อหยังไปซื้อ
เที่ยวก่อน
ไปซื้อของ
เอาบอกมี่ไปด้วย เอาแกง
ไป
เหรอ
หอยไปด้วยแกงหอยใส่รถพี่นัทข้างหลังนะ
ไปซื้ออันที่ติดหลังบ้านไหม
ที่ติดหลังบ้าน
รู้ไหมเราเราจะทำอะไรหลังบ้าน
อืม ฮะ
ทำไม
จริงเหรอ
ทำผับ
อืมเฮ็ดภาพได้ครับเปิดภาพเอา
อ่าอ่ะได้แล้วเหรอทำเลขายไก่
อ๋อข้างบนนี่คือเป็นที่อยู่ของเด็กแล้วใช่ไหม
ยังไม่เท่าไหร่พี่
อ๋อ
ไปดูบ่ปานไหนไหมก็สู่บ้านเดียวได้ที่เก่า
เออ
แต่แต่บ้านเบียร์เบียร์ตีตลาดติดเด้
เออ แม่นอยู่
เดี๋ยวคือเอาขนุนอันนี้ขนุนนะ
ได้ครับเอื้อยแต่แต่บ้านเบียร์เบียร์ตีติด ตีตลาด เบียร์ขายช่วงนั้นราคาถูกเนาะบัดนี้เราก็มาขึ้นเรื่อยๆค่อยๆขยับขึ้นอะนะลูกค้าก็ติด
ครับ กำลังกำลังจะถามบอเบียต่อว่าอ่าทำไมบอเบียไม่เปิดอยู่แถวแถวที่พักเลยล่ะ ตรงตรงที่บอเบียพาไปนะบ้านที่มุกดาหารน่ะ
ที่พัก
ไม่
อ๋อ
เขาก็พูดเล่นไปอย่าง
โอ้ มัน
เออ
นั้นแหละเขาทำคอน
มัน
ทำเลแถวนั้น
เทนต์
มันคนคนคนมันบ่ปานใด
ไม่ได้บ่ อ๋อทำเลไม่ได้
แม่น คนคน คนคนมันบ่ปานใดทำเลบ่ได้
อ๋อทำเลมันบ่ได้เป็น
แม่น
ไหน
แค่ได้ได้ที่ที่พัก
ไหนได้ข่าวว่าเจ้าจะไปกรุงเทพไง
เออ
ก็จะไป
ไป
อืม
วันพฤหัส
ไหน
อ๋อ
อ่า ยังมีเวลา
เอาเอา
วันพรุ่งนี้
เอาร้องทำไมล่ะ ร้องเฮ็ดยัง
นี่แหละ ก็รีบรีบหาเงินนี่แหละพี่รีบหาเงิน
หึ หาเงิน
ขึ้นเสาเด้ขึ้นเสาเอกเสาโทได้เบียร์น่ะ
เออรีบหาเงินใช่ เออ
วันที่สิบสี่
อืม
สิบสี่
อืมเดือนหน้า
อืม
โอ้เดือนหน้า
ต่างเลยฮะ
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
แม่น
เป็นไรลูก
โอ้
ครบรอบวันแต่งงาน
บาวเบียจะเอาเสาลงหลุม
หนูเป็นไร หนูเป็นไรครับอะไร
แมน
อะไร
แมนใส่เสาโทแล้วก็
เออ
ครบรอบวันแต่งงานของเมียผมก็วันใส่เสาโท
หนูเป็นไร
อ๋อ แสดงว่าสิได้ไปธาตุพนมสองงานเลยนะเนี่ย
เป็นไรครับ ครับ
ไปงานบาเบียสิบสี่วันที่ยี่สิบเก้าไปงานแต่งอยู่ธาตุพนมอีกโอ้
อืม อืม
เก้าครับ
ยี่พอดีมีอ่า
อืม
อ่าญาติ
เก้า
เออ
ยี่แถวอะไร
เขาแต่ง ยังไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่รู้พิกัด
อ๋อแต่ว่า
อืม
สวัสดีครับยัง
อยู่
แต่อยู่ธาตุพนม
สวัสดีครับเป็นแล้วเนี่ย
ย่าเมื่อกี้เจอเห็บเห็บอยู่ตัวไหนตัวใหญ่ตัวเล็ก
เผื่อบางทีเผื่อแวะไปเล่นกับบาเบียนะครับ
อืม
ตัวเล็กบอก
งานเป็นคืนดีไม่ดีจะได้หาที่พักแถวนั้นละบาเบีย
ตัวเล็ก ไม่มันมีหมาใหญ่อยู่มันก็อย่างเงี้ยแหละ
เพราะว่างานพรุ่งนี้ก็
ว่าใกล้ๆบ้านเบียร์ได้
เออ
ไม่เบียร์เปิดห้องให้
อืมเผื่อบางทีมันเดินทางมันเผื่อมีดอกมีดิ้งเอามา
มันจะเลียปะล่ะ
มันก็ต้องได้พักแถวนั้นเลย
กลัวอยู่ไหม
อืม
นะ
เดี๋ยวมันเลีย ปล่อยมันเถอะ
มาดู โอ้โห นึกว่าแม่ทาแป้งให้
อืม อืม ไปหอมแล้วเออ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 กำลังคันเขี้ยวเออมันเห่ายังไง เห่าเหมือนโคกไหมโอ้
ยังไม่เคยเห็นนางเห่าเลย
เหรอ
มีแต่
โคกมันเห่า โคกมันเห่าเหมือนเรียกคนนะ
อ่า
มีแต่โมโห
โอ้ โห
เสียงพี่นัทเอาเปิดให้ฟังยังเสียงอ่าบีเกิลเห่าแบบนี้เหรอ
เออ
อืม
วู้
ถนน
วู้
โอ้ยทาแป้งก่อนวันนี้
ทาแป้ง
เออ
โอ้ย ขนาดเนอะ
อ่ะอันนี้คือซุปซุปแป้งทอดเลย
หนูเนย เจ้าเจ้าต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะเจ้าอ่ะ หมาหัวเน่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้โห
โอ้
ขนมมันนี่สิลูกเร็ว
ไปเร็วเร็ว
ไปไปไป
ขนมมาหาแม่เร็ว
ไปเร็วเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
มาแล้ว จะได้เสมอกัน
มันจะเอา
ไปเร็ว
เออเสมอกัน
อันนี้
อืม
หาแม่มา
อืม
อืม
มานี่
จะได้เสมอกัน
อ้าว
จะได้เสมอกัน
เอาขนมไปด้วยไหมเนี่ย
เดี๋ยววันนี้
เอาไป
ไปให้แม่หนูนาทาแป้งก่อน
ลูกแล้วนะ
อืม
อืม
เอ้ยลูกคนเนาะ
เออ
ไหนดูดิ
เป็นไงความรู้สึกของแม่ลูกอ่อนสองสองตัวอะ
โอ้ยปวดหัวมาก
ฮะ
ตื่นเช้ามาตัวนี้ลงไปก่อน
โอ้ย อืม
ตอนนี้ตัวนี้คือนอน
อืมไอตัวเนี้ยจะขยันนอน นอนเป็นเวลากินเป็นเวลา
ขอบคุณทุกคนนะครับ
แล้วแมวอ่ะ
ชมเด้อ
หืม
แมว
ไปเดี๋ยวเราไปที่บ้านพี่นัทต่อ
แมวอยู่บ้าน แมวไม่สบายแมวแมวเป็นหวัด
อืม แมวเป็นหวัด
อืม
ตายลูกเจ้า กระดือกระดึกกระดือกระดึกกระดือจะไปไหนล่ะลูกฮะกระดึกกระดือกระดือโนอาโนอามันแปลว่าอะไรนะ
แปลว่าผู้สงบ อยู่อย่างสงบ
ผิดแล้วมั้ง ผิดแล้วมั้ง ดูท่าจะไม่สงบหรอกอีกเดือนสองเดือนเนี่ยหึฮะโนอาอืมเอาเลยครับ สงบไหมลูก อืม สงบไหมลูก อืม อืม อืม
อุ้มโนอามาด้วย
ได้ อุ้มโนอาไปด้วย
เอาเชือกมาด้วย
เครื่องเอาด้วยเออไปไปกลับบ้าน เบียร์ก็จะกลับบ้าน
ไปมุกดาหาร
เอ้าเบียร์ก็กลับ
มุกอาหาร
บ้านต่อ
ไปโนอา
กลับมุกดาหารบอก
อืม
มา
กลับวันเนี้ย
อืม
ใช่
แต่ที่บ้านเรามีแขก
แม่ไม่ใช่
เจ้าไปต้อนรับแขก
ใคร
พี่ปั๊ม
เอาพี่ตั้มบอก
อืม
อ๋อเห็นพี่สาวบอกว่าฝากอะไรมา กับพี่ตั้ม
หืม
มะเฟืองหรืออะไร
ผมมาเฟืองหลายเลย
มะเฟืองกับผักครับ
ใช่เห็นแกบอกให้เอามะเฟืองกับสลัดมา
เบียร์เบียร์
เฟืองอร่อยมาก
เบียร์ขอข้าวสักสองลูกไปให้โคกกิน
เสียไปน้ำหมดเนี่ย
อืม
พี่สาวบอก
เนี่ยซอยเด้อ
อืม
พี่สาวบอกให้พี่ตั้มเอามาให้ ก็เลยบอกไม่รู้พี่ตั้มแกจะมาถูกไหม
อืมมาหาให้ฟังไปคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันที่กกอกนะครับ สวัสดีครับ ใส่ไหนล่ะโว้ยมา ใส่มือ
อืม
โว้ยโว้ยเขารู้เลยนะเนี่ย
เออ
คลิปเนี่ยว่าเขารักกล้วยเขาเนี่ย เอาไปให้ลูก
โอ้
อืม
พกปืนนะ
อืม พกปืน อ๋อไปหันแล้วเจ้า
ทำไมเอามาสีแดงอันเดียวอ่ะ มันจะพอบ่
เออ
พอแล้วแค่เนี้ยพอแล้ว จะอยู่คันไหนรถอะไปอยู่คันนู้นปะอ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
เอ้าไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่.